ตำบลถนน สมัยโบราณ ชาวบ้านในแถบนี้มีอาชีพทอผ้า ซึ่งถ้าพูดเป็นภาษาพื้นบ้านว่า ตือนุง เป็นเหตุให้ต่อมาชาวบ้านจะเรียกหมู่บ้านนี้ว่ากำปงตือนุง แปลว่า บ้านที่มีอาชีพทอผ้า และต่อมาได้พูดเพี้ยนมาเรื่อยๆ จนกลายมาเป็นถนนในปัจจุบัน อยู่ในเขตอำเภอมายอ ซึ่งอำเภอมายอมี สิบสาม ตำบล ตำบลถนนมี สี่ หมู่บ้าน หมู่ที่หนึ่ง บ้านถนน หมู่ที่สอง บ้านกูแบสาแม หมู่ที่สาม บ้านดูวา หมู่ที่สี่ บ้านถนนตก ตำบลถนน มีครัวเรือนทั้งหมด เจ็ดร้อยหกสิบแปด ครัวเรือน ข้อมูลจปฐปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีจำนวนประชากรทั้งหมด สามพันสิบเก้า คน แยกเป็นชาย หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม คน หญิง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบหก คน กลุ่มอาชีพ กลุ่มน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น กลุ่มสานสีรุ้ง กลุ่มเลี้ยงปลาดุก กลุ่มเลี้ยงแพะ กลุ่มเลี้ยงเป็ด อาชีพหลักของครัวเรือน อาชีพเกษตรกร อาชีพเลี้ยงสัตว์ อาชีพเพาะปลูก กองทุนที่มีอยู่ในชุมชนได้แก่ กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านดูวา กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองบ้านถนน กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองบ้านกูแบสาแม กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองบ้านดูวา กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองบ้านถนนตก ประเพณีที่สำคัญของชุมชนได้แก่ งานกวนอสุรอ งานเข้าสุนัต วันฮารีรายอ แนวทางการพัฒนาตำบลสารสนเทศต้นแบบ การบริหารจัดการ การบริหารจัดการอาคารสถานที่สำหรับการดำเนินงาน ซึ่งจัดตั้งอยู่ที่อาคารอเนกประสงค์ หมู่ที่สี่ ตำบลถนน อำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี โดยมีกิจกรรมและการดำเนินงานขับเคลื่อนของตำบลต้นแบบ จัดเวทีประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินงาน แก่ผู้นำและคนในชุมชนให้เข้าใจ และเข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนการพัฒนาหมู่บ้านให้บรรลุเป้าหมาย มีการจัดเวทีประชาคมบริหารจัดการข้อมูลของตำบลเช่น ข้อมูลจปฐ ข้อมูลกชชสองค ข้อมูลแผนชุมชน เพื่อวิเคราะห์สังเคราะห์เป็นข้อมูลสารสนเทศของชุมชน และนำไปใช้ประโยชน์ในการวางแผน เข้าสู่ระบบแผนชุมชน เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาชุมชนท้องถิ่นต่อไป ประชาชนในตำบลร่วมกับผู้นำชุมชน ได้ร่วมดำเนินการหมู่บ้านสารสนเทศ ตามแนวทางทุกกระบวนงาน โดยมีการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบร่วมกัน หน่วยงานภาคีการพัฒนาได้ส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานตามโครงการกิจกรรมต่างๆ เช่น องค์การบริหารส่วนตำบล สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอมายอ สำนักงานเกษตรอำเภอ กศน และปกครองเป็นต้น การจัดทำสารสนเทศภูมิศาสตร์ จี ไอ เอส เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ตำบลถนน อำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี มีการจัดทำสารสนเทศภูมิศาสตร์ จี ไอ เอส เก็บเป็นหลักฐานข้อมูลของหมู่บ้าน เพื่อสะดวกในการให้ข้อมูลแก่ชุมชน หน่วยงานต่างๆ หรือผู้ที่ต้องการข้อมูลนำไปใช้ประกอบการจัดโครงการ หรือกิจกรรม การพัฒนาชุมชน ให้เกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิต การวิเคราะห์ข้อมูลหมู่บ้าน และชุมชน โดยใช้โปรแกรม Community Information Analysis ซี ไอ เอ หมู่ที่หนึ่ง บ้านถนน หมู่ที่สอง บ้านกูแบสาแม หมู่ที่สาม บ้านดัว หมู่ที่สี่ บ้านถนนตก โดยมีการจัดเวทีประชาคม แลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อจัดทำแผนชุมชน โดยมีการระดมความคิดของผู้นำ คณะกรรมการหมู่บ้าน ตัวแทนครัวเรือน และคนในชุมชน เพื่อทำสวัสดชุมชน มีการจัดทำโครงการเชิงบูรณาการเพื่อทำสวัสดชุมชน และปัญหาต่างๆที่ได้ในเวที ได้นำเสนอเป็นโครงการกิจกรรมเพื่อบรรลุไว้ในแผนชุมชน การเผยแพร่ประชาสัมพันธ์และการนำเสนอ ตำบลถนนอำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี มีการประชาสัมพันธ์ข่าวสาร กิจกรรมต่างๆ และผลการดำเนินงานหมู่บ้านสารสนเทศชุมชนดีเด่น ในรูปแบบวิดีทัศน์ และการจัดทำสารสนเทศภูมิศาสตร์ จี ไอ เอส และการจัดทำสารสนเทศด้านอื่นๆของหมู่บ้าน ผ่านบอร์ดประชาสัมพันธ์ ผ่านสื่อสังคมออนไลน์เช่น กลุ่มไลน์ Facebook Facebook Page